สวัสดีครับ นี่คือรายการ INSIDE Stock รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเก็ตประเด็นการลงทุน กับการเปิดเกมรุกอสังหาริมทรัพย์ครั้งใหญ่ของเสี่ยคีรีกาญจนพาสน์หุ้นใหญ่ บี ที เอส หลังจากที่ได้ดำเนินการถึงสอง Big Deal ในระยะเวลาใกล้เคียงกัน การเดินเกมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการปลดล็อกการแช่แข็งที่ดินของ บี ที เอส ยังเป็นการช่วยต่อยอดลมหายใจของสองบริษัทจดทะเบียนอย่าง N-Park และแสนสิริที่กำลังมีปัญหาจนต้องเพิ่มทุนมหาศาลทั้งคู่ หก ตุลาคม บี ที เอส ประกาศขาย สอง บริษัทดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อย่าง บี ที เอส Asset และบริษัทก้ามกุ้ง Property ซึ่งถือที่ดินแนวรถไฟฟ้าทั้งหมอชิดพญาไทให้กับบมจ Natural Park หรือว่า N-Park เพื่อแลกหุ้นกับ N-Park จำนวนกว่า สองแสน ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งจะส่งผลให้บริษัทเข้ากลุ่มบังเหียน N-Park ด้วยสัดส่วน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาอีกสัปดาห์ สิบห้า ตุลาคม บี ที เอส ประกาศตั้งบริษัทร่วมทุนกับแสนสิริในอัตราส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ เพื่อที่จะพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ติดรถไฟฟ้า ซึ่งเป็นการผสานกันระหว่าง landlord แถวรถไฟฟ้าที่มีจุดอ่อนด้านแบรนด์และแสนสิริผู้ที่ยอมทุ่มกับการสร้างแบรนด์แต่ไม่มีที่ดินแถวแนวรถไฟฟ้าและกำลังมีหนี้สินต่อทุนที่น่าหนักอกหนักใจ
การมีโอกาสมาร่วมทุนกับแสนสิริ เราก็เชื่อว่า ในส่วนของพัฒนาอสังหา ที่จะขายเนี่ยนะฮะที่จะเอามาขายเนี่ย เรามีความมั่นใจขึ้นและคิดว่าจะได้รับความสำเร็จด้วยดี เพราะเราเชื่อว่าแสนสิริ เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำบริษัทหนึ่งแน่นอนนะฮะแล้วก็ เขาทำได้ดีมากโดยเฉพาะ ในส่วนที่เขาลงทุนในเส้นทางของ บี ที เอส นะครับทำให้ Product ต่างๆเนี่ย มันมีคุณภาพนะฮะแล้วก็ในด้านของตัวแบรนด์แสนสิริเนี่ย ร่วมกับ บี ที เอส เราก็เชื่อว่า ผู้บริโภคก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นพลังใหม่อันหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็น player ใหม่อันหนึ่งที่จะเข้ามาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ใน แนวทางของรถไฟฟ้าทั้งหมดในกรุงเทพเลยนะฮะ
ก็จริงๆแล้วเงินเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยที่เราที่เราวางกันไว้เนี่ยคงเป็นบริษัทละ ห้าพัน ล้านนะครับซึ่งมูลค่าโครงการเนี่ยส่งส่งผลให้มีมูลค่าโครงการเป็นอย่างน้อยเนี่ย สามหมื่น ล้าน จากนั้นคงโรไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดมีโอกาสในการพัฒนามากยิ่งขึ้นผมเชื่อว่าบริษัทอย่างอย่างอย่างแสนสิริหรืออย่างหรืออย่าง บี ที เอส เนี่ยก็คงไม่หมายที่จะใส่เงินเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเรามีจุดได้เปรียบคู่แข่งตรงที่เราสามารถเข้าถึงที่ดินที่อยู่ บริเวณ mass transit ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในแง่ของ margin เนี่ยผมว่าก็แล้วแต่สภาพตลาดตรงว่า Supply Demand เป็นอย่างไร
ในการดำเนินการ synergy กันนั้นแน่นอนว่า บี ที เอส จะเป็นผู้ดูแลในการจัดหาที่ดิน ทั้งการนำที่ดินของ บี ที เอส ขายให้กับบริษัทร่วมทุน หรือแม้กระทั่งการซื้อที่ดินใหม่ รวมไปถึงจะมีการจัดเตรียมระบบการเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้า และมีเครื่องมืออย่าง Rabbit Card เป็นบัตรเข้าสู่โครงการ ขณะที่แสนสิริจะดูแลในเรื่องของการก่อสร้าง การทำการตลาด และการขายตามที่เขาถนัด โดยแบรนด์ที่จะขายเป็นแบรนด์ใหม่ ใช้แบรนด์แสนสิริเป็นหลัก การเดินเกมดังกล่าวทำให้เสี่ยคีรีหวังว่าเครื่องจักรในด้านอสังหาริมทรัพย์ของ บี ที เอส ที่เคยติดลมขายไม่ออก ทั้งๆที่พื้นที่ดีจะกลับมาเดินเครื่องได้ จากปัจจุบันที่ต้องพึ่งรายได้จาก วี จี ไอ เป็นหลัก
การการ ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ตามแนวทางรถไฟฟ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ยืนยัน proven แล้วว่า เป็นสิ่งที่ถูกต้องเขาเป็นการ ที่จะให้ความสะดวกกับ ผู้ที่อยู่อาศัยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย เรา ไม่ได้ทำมานานแล้วเราทำมาค่อนข้างช้าแล้ว นะฮะตอนนี้มีแนวร่วมที่ดีอันนี้เนี่ยก็จะ ลงทุนอย่างจริงจังนะฮะเราจะเริ่ม เก็บที่ดินซื้อที่ดินมากขึ้น เพราะว่ามี ช่องทางมี joint venture แล้วก็มีแบรนด์มีแบรนด์ของแสนสิริที่จะไปด้วยกันเนี่ย จะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นในการลงทุนในด้านนี้ครับ
หากสำรวจพอร์ตที่ดินของ บี ที เอส ที่อยู่แนวรถไฟฟ้าปัจจุบัน และส่วนต่อขยายในอนาคต จะพบว่ามีทั้งที่ดินใกล้ บี ที เอส หมอชิต สิบหก ไร่ ซึ่งตรงนี้จะตัดที่ดิน ห้า ไร่ ให้กับบริษัทร่วมทุนแสนสิริพัฒนา นอกจากนี้ก็ยังมีที่ดินติด บี ที เอส พญาไท สี่ ไร่ ซึ่งในขั้นตอนจะต้องควบรวมกิจการกับ N-Park แล้วเสร็จ จึงค่อยพิจารณาว่าจะซื้อที่ดินจาก N-Park มาพัฒนาหรือไม่ ไม่เพียงเท่านี้ บี ที เอส ยังมีอาคารค้างสร้างอีก สอง ตึกในโครงการ Abstract พหลโยธินปาร์ค จำนวน สองพัน ยูนิตเศษ และที่ดินโครงการธนาซิตี้บางนา กิโลเมตร สิบสามถึงสิบสี่ อีกเกือบ สี่ร้อย ไร่ ขณะที่ฝั่งของแสนสิรินั้นจะได้ประโยชน์ด้านการปลดล็อกด้านที่ดินและเงินทุนที่เป็นปัญหา รวมไปถึงความคาดหวังอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการที่แสนสิริจะได้ใช้งบการตลาดที่น้อยลงเพราะโครงการตามแนวรถไฟฟ้ามักมี demand หรือความต้องการซื้ออยู่แล้ว รวมไปถึงข้อมูลต่างๆ ที่จะ synergy กับ บี ที เอส
บี ที เอส เองเนี่ยมีมีเป็นเป็น operator ของของ Mass Transit ที่มีชื่อเสียงที่สุด แล้วก็จะขยาย เครือข่ายไปอีกกว้างขวาง เราเองเนี่ยเราเอง แสนสิริเองเนี่ยเรา ปัญหาปัจจุบันที่เรามีอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรก็คือการหาซื้อที่ทำเลที่ตั้งที่ดีๆอยู่ ซึ่งหาได้ลำบากเหลือเกินนะครับการร่วมทุนกับ บี ที เอส เออเนี่ยทำให้เราสามารถเข้าถึงที่ดินได้ง่ายขึ้น หรือไม่ว่าจะเป็นบริษัทในเครือเขาก็ตามทีอย่างเช่น วี จี ไอ เนี่ย เขาก็มีเครือข่ายทางด้านการตลาดไม่ว่าจะเป็น Rabbit Card ว่าวิธีการทำโฆษณาต่างๆเนี่ย เราเองก็สามารถเข้าถึงผู้บริโภคได้ดีขึ้นเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคการจัดซื้อจัดจ้างของเขาการที่เขาจับจ่ายใช้สอยเงินเนี่ย ทำให้เราเข้าใจผู้บริโภคทำให้เราเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้จากการแชร์ข้อมูลเนี่ยหรือจะหรือหรือหรือการแชร์ database เนี่ย มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เข้าตรงกับผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงทั้งการทำโฆษณาที่เราจะเจาะเข้าไปสู่กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนของแสนสิริเองเนี่ยการที่เราได้มีการแชร์ database กับทาง วี จี ไอ เนี่ย ทำให้เราเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยตรงมากยิ่งขึ้น ทำให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีที่โดนใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า ค่าใช้จ่ายทางด้านการตลาดนี่ก็คงลดลงไปพอสมควรเหมือนกัน
ถามว่าระหว่างแสนสิริกับ บี ที เอส ใครได้เปรียบกว่ากัน บอกตามตรงได้เลยว่า บี ที เอส ได้เปรียบกว่า เนื่องจากสามารถที่จะได้ต้นน้ำยันปลายน้ำ ตั้งแต่การขายที่ดิน ซึ่งจะมีกำไรทันที และอาจจะมีกำไรมาก เนื่องจากเป็นที่ดินที่ซื้อเก็บมานาน ต้นทุนถูก ว่ากันว่าต้นทุนที่ดินของ บี ที เอส มูลค่าต่ำกว่าราคาประเมินถึงครึ่งหนึ่ง อย่างสินทรัพย์หมื่นล้าน แต่ราคาประเมินพุ่งไปราว หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท และหากบริษัทร่วมทุนอย่างแสนสิริซื้อที่ดินในราคาตลาด นั่นหมายความว่าจะบวกขึ้นเป็นกำไรอีกมหาศาล นอกจากนี้ธุรกิจสื่ออย่าง วี จี ไอ ก็จะได้รับผลประโยชน์จากการโปรโมทผ่านสถานีรถไฟฟ้า นี่คือส่วนที่ บี ที เอส จะได้เพิ่มขึ้นมามากกว่าเฉพาะยอดขาย นี่ยังไม่รวมผลประโยชน์ทางอ้อมจากการที่ผู้โดยสารจะขึ้นขนส่งมวลชนอย่าง บี ที เอส เพิ่มขึ้น ขณะที่แสนสิรินั้นจะได้รับผลดีก็ต่อเมื่อโอนโครงการได้เท่านั้น แต่อาจจะช่วยลดต้นทุนด้านการตลาดบ้าง และแสนสิริก็มี Plus Property ช่วยบริหารโครงการอยู่ สำหรับโครงการแรกที่จะเริ่มดำเนินการก็คือโครงการคอนโดมิเนียม สี่สิบสาม ชั้น ถนนพหลโยธิน ใกล้สถานีรถไฟฟ้าหมอชิต บนพื้นที่ ห้า ไร่ มูลค่าขาย ห้าพันสามร้อย ล้านบาท ใช้เวลาพัฒนา สาม ปี ซึ่งจะมีการเปิดขายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ตั้งเป้าผลตอบแทนจากเงินลงทุน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีกำไรหลังหักภาษี สิบสองเปอร์เซ็นต์ การร่วมมือกับแสนสิริครั้งนี้ เสี่ยคีรีตั้งใจดำเนินการโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการขาย มีการตั้งเป้าพัฒนาโครงการมูลค่า สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ล้านบาทใน ห้า ปี
ผมเชื่อว่าการเติบโตของอสังหาที่อยู่ในแนวรถไฟฟ้าที่ในส่วนต่อขยายเนี่ยขึ้นอยู่กับความชัดเจนในแง่ของรัฐบาลที่มีการอวอร์ดออกมาว่าสายไหนจะเริ่มมีการพัฒนาเมื่อไหร่ตอกเสาเข็มเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ส่วน existing line ไม่ว่าจะเป็น บี ที เอส ที่อัปเดตอยู่แล้วเนี่ยที่ดินเริ่มมีจำนวนจำกัดมาก นะครับการขยายตัวตรงนี้ก็คงน้อยลงไปเพราะความเพราะว่าความที่ที่ดินมีน้อยลงแล้วก็ราคาสูงมากอสังหาเนี่ยเป็นอะไรที่ที่ ตามไปกับ curve ของ จี ดี พี อยู่แล้วนะครับถ้ามีการขยายตัวของเศรษฐกิจดีเนี่ยขยายอสังหาก็ขยายตัวดี นะครับ ปัจจุบันนี้ปีนี้ก็ยังไม่รู้เลยขยายตัวเท่าไหร่ใช่ไหมมันก็มา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด ปีหน้าก็ ranging ระหว่าง สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเช้า Standard Chartered บอกว่า หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห หกเปอร์เซ็นต์ จริงก็ดี นั่นแสดงว่าคงก็คงขยายตัวได้ดีเหมือนกัน ผมคิดว่าการขยายตัวคงไม่สูงมากนักนะครับแต่ก็เป็นคงลักษณะเป็นลักษณะของบริษัท พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ซึ่งพยายามคงจะไป take market share ของรายย่อยมากยิ่งขึ้นนะ
แต่อีกดีลใหญ่ดีลหนึ่งกับ N-Park นั้นเสี่ยคีรีตั้งใจที่จะให้ดูแลสินทรัพย์ในเชิงพาณิชย์ที่มีลักษณะในการสร้างกระแสเงินสดในระยะยาวเช่นโรงแรมเนื่องจาก N-Park มีประสบการณ์สูงด้านการบริหารโครงการเช่าทั้ง Natural Park Apartment สุขุมวิท สี่สิบเก้า อนันตราเชียงใหม่ เซ็นทรัลโฮเทล คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ขอนแก่นและมีการคาดหมายว่า บี ที เอส จะมีการขายสินทรัพย์อื่นๆเช่นโรงแรมสนามกอล์ฟให้กับ N-Park ต่อหากดีลนี้ผู้ถือหุ้นของ N-Park อนุมัติสำเร็จ
เอ่อทางบริษัทเราได้ ให้เป็นมติออกมาที่จะไปทำได้ ทำ due diligence อยู่ ถ้า due diligence ออกมาตามสิ่งที่ถูกต้องตามที่เราได้เข้าใจไว้ แล้วก็ตาม ผู้ถือหุ้นของ N-Park เห็นด้วยกับดีลที่ offer กันนี้ ทุกอย่างคงจะ done นะฮะคงจะทำได้ ส่งผลให้ บริษัท บี ที เอส นะฮะ บี ที เอส Group เนี่ยในด้านของอสังหาแล้วก็ธุรกิจต่างๆเนี่ยจะชัดเจนดีที่สุดว่าจะเดินยังไงทำยังไงเป็นยังไง คนผู้ลงทุนจะมองเห็นตัวอย่างชัดเจน เวลานี้ก็อาจจะชัดเจน แต่ว่าทางด้านอสังหาเนี่ย รู้สึกว่าบางคนก็อาจจะเป็นอะไรทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย คงอีกเวลาสัก เดือนหนึ่งก็คงจะทุกอย่างชัดเจนหมดครับ
อันที่จริงแล้วการเข้าไปสวมเป็นผู้ถือหุ้น N-Park ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนักเนื่องจากโครงการ แอฟ แท็ก พหลโยธินปาร์คเฟสหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งหากใครยังจำกันได้ แอฟ แท็ก ใช้จุดขายด้วยการแถมบัตรรถไฟฟ้า สิบ ปี ซึ่งจริงๆแล้วอดีตโครงการนี้เป็นของ N-Park มาก่อนแต่ บี ที เอส ซื้อไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากกว่านั้นที่ บี ที เอส จะได้จากการเข้าถือหุ้น N-Park นั่นก็คือโอกาสของมูลค่าหุ้นที่จะสูงขึ้นและการได้เป็นเจ้าของเม็ดเงินสดกว่า หกพัน ล้านบาทซึ่งกำลังจะได้เข้ามาจากการเพิ่มทุนของผู้ถือหุ้นเดิม หลายคนอาจมองว่าภารกิจในการฟื้น N-Park ที่มีจำนวนหุ้นเยอะกว่า ห้าแสนล้านหุ้นจะไหวหรือคำตอบอาจจะไม่ง่ายแต่ก็ใช่ว่าจะยากเกินความสามารถของเสี่ยคีรีเมื่อเขาเคยฟื้น บี ที เอส ที่มีจำนวนหุ้นมหาศาลมาแล้วด้วยการรวมพาก่อนที่จะโดดเด่นเช่นทุกวันนี้ การที่ บี ที เอส สามารถปลดล็อกธุรกิจอสังหาให้เดินหน้าได้โบรกเกอร์ต่างมองว่าเป็นผลดีโดยบล.ดี บี เอส วิกเกอร์คาดว่ากำไรสุทธิในปีนี้จะโตเท่าตัวมีการประเมินเบื้องต้นว่า บี ที เอส จะสามารถบันทึกกำไรจากการขายสองบริษัทย่อยให้ N-Park ได้ที่ สองพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท และการขายที่ดินให้กับบริษัทร่วมทุนที่ทำกับแสนสิริได้ในจำนวน สามร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งนี่ได้หักส่วนกลับการเข้าไปถือหุ้นในบริษัทที่เข้าไปลงทุนสำหรับงบการเงินรวมแล้ว ดังนั้นจึงถือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับกำไรงวดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพราะจะเป็นกำไรพิเศษมากถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท นั่นหมายความว่ากำไรสุทธิของ N-Park จะเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวจากที่เขาประมาณการกำไรในปีนี้ โดยให้กำไรสุทธิสูงถึง ห้าพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งการเร่งเติบโตของอสังหาริมทรัพย์นี้จะเป็นการต่อสู้กับกลุ่มทุนอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ อย่างเช่นกลุ่มคุณเจริญสิริวัฒนภักดี หรือกลุ่มสิงห์ได้เป็นอย่างดี
ไม่แน่ใจครับว่าร่วมทุนกันนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่รายใหญ่จะอยู่ลำบาก นะครับผมพูดมาโดยตลอด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดรายใหญ่อยู่แล้วเนี่ยมีความจำเป็นหรือเปล่าที่ต้องร่วมทุนอันนี้ ต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญหรือว่า target group ที่ชัดเจนนะครับอย่างเรานี่ถ้าเราทำธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ที่เกาะไปในแนวรถไฟฟ้าเนี่ย การร่วมทุนอันนี้เนี่ยผมว่า make sense แต่ถ้าบางบริษัทซึ่งเขาไม่ทำ ที่เขาไม่ทำอสังหาแนวรถไฟฟ้าเขาต้องไปร่วมทุนกันอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นเรื่องของ commercial จะทำเป็น shopping mall ที่อยู่ ที่อยู่ชานเมืองหรืออะไรก็ต้องผมว่าแล้วแต่ nature ของแต่ละบริษัทมากกว่า
ขณะที่ภาคธุรกิจอื่นๆของ บี ที เอส อย่างเช่น วี จี ไอ ก็มีแนวโน้มในการเติบโตที่ดีหลังจากที่มีการเทคโอเวอร์มาหลายบริษัท
ฐานะของ บี ที เอส Group ซึ่งถือ วี จี ไอ อยู่ประมาณใกล้ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรามั่นใจมากกับบริษัทนี้ครับ ที่เขาเขาจะขยายกิจการต่างๆวิธีทำของเขาวิธีคิดของเขา แล้วก็สิ่งที่เขาจะได้มาเนี่ยผมมั่นใจว่าจะมีการเติบโตอย่าง ก้าวกระโดด
ด้วยการเดินเกมดังกล่าวเสี่ยคีรีถึงขั้นประเมินว่าปีนี้จะได้เม็ดเงินเข้ามาและปันผลอาจจะได้มากกว่าที่คาดด้วยซ้ำ
เราเพียงแต่ projection ในปีหน้านี้เท่านั้นเองนะฮะกรุ๊ปเนี่ยโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เราคิดว่าทำได้ตามเป้าหมาย น่าจะดีกว่า แต่อย่าลืมว่า policy ในการจ่าย dividend ของเราเนี่ยปีที่แล้วเรา ตั้งไว้ หกพัน เราจ่าย หกพันห้าร้อย หกพันหกร้อย หกพันห้าร้อย แล้วก็ปีนี้ก็ต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน ปีหน้าไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้าน นะฮะแล้วก็มันมั่นใจว่า เราสามารถที่จะ จ่ายได้และจะจ่ายได้มากกว่าหน่อยหนึ่ง หรือยังไงเดี๋ยวต้องดูเวลาว่า ผล ผลผลผล ผลงานจะเป็นยังไง ในเมื่อเมื่อเมื่อสิ้นปีแล้วครับ
ทั้งหมดยังไม่นับรวมว่า บี ที เอส ยังมี story ในการประมูลรถไฟฟ้าอีก ขณะที่แสนสิรินั้นอาจจะฟื้นตัว แต่โบรกเกอร์ก็ยังไม่แนะนำให้ลุยเต็มตัว แต่ก็อย่าเพิ่งหวั่นใจไป เพราะว่าเสี่ยคีรีได้เก็บหุ้นของสิริไปเป็นจำนวนมาก แม้บริษัทอาจจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ แต่เศรษฐีหุ้นไทยคนนี้เชื่อได้เลยว่าเขาหวังผลแน่นอน Inside Stock ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
แผนของเราก็คือการ ทำให้ชัดเจน และก็ การขยายกิจการ โดยอาจจะต้องไปซื้ออะไรมาร่วม แล้วก็คือผลิตผลิตอย่างเดียวอาจจะไม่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 เร็วพอก็ต้องมีการร่วมบริษัท ที่ อยู่ในตลาดก็ควรจะใช้ กลไกอันนี้นะฮะในการ ในการที่จะขยายกิจการของบริษัท ครับเราจะทำเฉพาะธุรกิจที่เราเข้าใจ เราต่อเนื่อง เรา ไม่ไป ทำธุรกิจที่ เราไม่รู้เรื่องเลยไม่เราคงไม่ทำผมจริงๆใหญ่ที่สุดทำอยู่ก็คือรถไฟฟ้าครับ บี ที เอส คือรถไฟฟ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอสังหาเราถึงได้ช้าไปหน่อยนึง